เคยมีคนบอกครับพี่ทีว่าการวางแผนการเงินเป็นเรื่องจำเป็น
อืม
คนที่ไม่ได้วางแผนการเงินธุรกิจที่ไม่ได้วางแผนการเงินแสดงว่าเขาวางแผนแล้วว่าจะปล่อยไปตามยถากรรม
อ่าตัดสินใจไปแล้ว
ใช่
ครับ
ดังนั้นครับเรื่องของการวางแผนการเงินสำหรับคนที่อยากทำธุรกิจสตาร์ทอัพ เอส เอ็ม อี หรือธุรกิจที่กำลังทำอยู่แล้วบอกว่าตัวเองไม่สามารถไปต่อได้ไกลกว่านี้เพราะจริงๆแล้วคุณอาจจะติดปัญหาเรื่องการเงินก็ได้มีอะไรที่ต้องรู้บ้างวันนี้ผมกับพี่ทีจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผม NopPongsatorn นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจครับเพราะปกติแล้วเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆเนี่ยไม่ควรจะอยู่แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบนะครับดังนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องดีนะครับถ้าเราสามารถที่จะถอดบทเรียนนะครับแล้วก็เรียนรู้จากคนที่มีประสบการณ์จริงๆได้ฉะนั้นวันนี้ก่อนไปฟังครับอย่าลืมกดติดตาม subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับแต่ว่าผมอยู่กับพี่ทีนะครับจากเพจคุยการเงินกับทีครับถือว่าเป็นคนที่วางแผนการเงินให้ทั้งการเงินส่วนบุคคลนะพี่ทีนะแล้วก็การเงินของบริษัท
ครับ
เอส เอ็มอี
อ่า
หลายรายนะครับ
ครับสวัสดีครับผมทีนะครับจากเพจคุยกันกับทีนะครับมีทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ
พี่ทีครับถามนิดนึงเรื่องการเงินจำเป็นต่อการทำธุรกิจจริงๆไหมพี่
จำเป็นอย่างมากครับต้องพูดถึงสมัยก่อนครับเราลองนึกดูนะ C level เมื่อก่อนเราเราจะได้ยินแค่ ซี อี โอ เป็นหลักแล้วก็อาจจะมี ซี เอฟ โอ ในบางบริษัทแต่เนี่ยโอ้โห ซี เอ็ม โอ ซี ไอ โอ ซี ที โอ เนี่ยเต็มไปหมดเลย
โอเค
แต่เมื่อก่อนเนี่ยคำว่า ซี เอฟ โอ เนี่ยเราจะรู้สึกว่าเอ่อ Chief Financial Officer เนี่ยจะมีเหมือนกับเฉพาะบริษัทใหญ่ๆเท่านั้น
ซึ่งจริงเพราะว่าถ้าสมมุติผมทำสตาร์ทอัพ เอส เอ็ม อี ขึ้นมาใหม่ ผมเป็น ซี อี โอ ผมก็จะหาใครทำตลาดก็นึกถึง
อ่า
ซี เอ็ม โอ Chief Marketing Officer
ใช่ครับ
ถูกไหมนึกถึงใครอีกก็อาจจะเป็น ซี โอ โอ Chief Operating Officer เอามา run ให้ธุรกิจมัน
อ่า
run ได้ผมก็จะนึกถึงแค่นี้นะ
ครับ ใช่ครับเข้าใจเลยว่าต้องยอมรับว่าจริงๆแล้วโลกเนี่ยบุคลากรทางด้านการเงินเนี่ยถือว่าขาดแคลนยิ่งในประเทศไทยเนี่ยยิ่งขาดแคลนมากถ้าเราเทียบกับฮ่องกงสิงคโปร์เนี่ยจะมีนักการเงินต่อจำนวนประชากรเนี่ยต่ำมากๆเพราะฉะนั้นค่าตัวของคนที่อยู่ในสายการเงินก็ถือว่าแพงซึ่ง ธุรกิจขนาดเล็กอ่ะก็พูดตรงว่าอาจจะไม่สามารถจ้างคนเก่งๆได้อ่าต้องใช้คำนี้เลยดีกว่า
อ่า คือขนาดฮ่องกงสิงคโปร์ที่ดูเป็น lead เรื่องการเงินดูเป็นแบบ
อ่า
elite เรื่องการเงินอยู่ละก็ยังขาดถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
ฉะนั้นพอเป็นไทยเออแต่จริงๆที่พี่ทีพูดผมว่าน่าจะเป็นเหตุผลหลักที่เราอาจจะมองข้ามคนในสายงานการเงินไป
อืมใช่
เพราะว่าคนเก่งๆจริงๆอ่ะมันแพง
ใช่
แล้วถ้าจะจ้างคนไม่เก่งก็ไม่รู้จะจ้างมาทำไม
ถูกแล้วครับ
อ่าโอเคพี่ทีครับแล้วถ้าอย่างมันมีอะไรอีกไหมครับที่ใกล้ตัวพวกเรามากขึ้นเนี่ยสมมติเราเป็นธุรกิจเป็น เอส เอ็ม อี เป็นสตาร์ทอัพแล้วเรามีคนที่เป็นหุ้นส่วนเป็นผู้ถือหุ้นเนี่ยบางทีเราอยากจะโตอยากจะขยายเงี้ยแต่ว่าบางทีสิ่งที่เราทำอยู่อ่ะมัน ไม่รู้สิคือเราบริหารด้วยหลักการที่เราคิดอะแต่จริงๆแล้วหลักการทางการเงินอาจจะบอกว่าทำแบบนี้ไม่ดีมีปะ
อืม อ่ามีครับยกตัวอย่างง่ายๆถ้าสมมติว่าน้องนบเนี่ยเป็นผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนแล้วกันนะ
อ่าครับ
น้องนบเนี่ยโอ้โหสมมติกำไรน้องนบปันผลหมดเลย แล้วบริษัทเนี่ยน้องนบรักมากถือหุ้นอยู่หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อืม อืม
ถ้าพูดแบบเนี้ยน้องนบคิดว่าคนที่มาถือหุ้นบริษัทน้องนบเนี่ยจะรู้สึกดีไหม
เดี๋ยวนะนโยบายปันผลก็คือปันผลร้อยเปอร์เซ็นต์งั้นถ้าผมถือหุ้นเขาเยอะผมก็ได้ปันผลเยอะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่
ได้กำไรมาสมมติกำไรเท่านี้บาทผมก็ได้ปันผลเลย
อ่า อ่า
ก็ดีสิ
อ่าใช่ไหมน้องนบก็รู้สึกว่าดีตัวของผู้ถือหุ้นก็รู้สึกว่าดีแล้วเท่านั้นไม่พอนะน้องนบเนี่ยต่อให้จ่ายปันผลร้อยเปอร์เซ็นต์นะน้องนบยังมีเงินเหลือสามารถขยายธุรกิจได้
อ่า อ่า อ๋อ
ฟังดูโอ้โหดีหมดเลยถูกไหมครับแต่กลับการจริงๆแล้วเนี่ยนักลงทุนไม่ได้มองอย่างนั้นนะครับ
ครับ นักลงทุนไม่ชอบอะครับ
ใช่ครับนักลงทุนจะรู้สึกว่าเอ้ย อันเนี้ยน้องนบถือเงินทั้งหมดน้องนบเป็นเจ้าของด้วยเป็นคนบริหารด้วยหนึ่งเลยคือปันผลส่วนใหญ่เข้ากระเป๋าน้องนบ
อ่า อ่า
และที่สองคือผมเป็นนักลงทุนน่ะผมอยู่ๆเข้าไปประชุมกับน้องนบไม่ได้นี่ หรือน้องนบจะมีความเสี่ยงอะไรบางอย่างหรือเปล่าถึงไม่กล้ากู้ เอ้ยขอโทษ
อ๋อ
น้องนบมีความเสี่ยงอะไรบางอย่างหรือเปล่าถึงดึงเงินสดออกจากบริษัทอย่างเงี้ยน้องนบไม่อยากขยายบริษัทแล้วเหรอทั้งๆที่ผมก็เห็นนะว่าบริษัทเติบโต แต่น้องนบไม่เหลือเงินในในบัญชีทางด้านตรวจสอบบัญชีไงว่าเอ้ยเงินจ่ายปันผลหมด
อ๋อ แปลเป็นภาษาบ้านๆสมมติสมมติคุณผู้ชมกำลังเป็นนักลงทุนนะฮะถือเงินมาก้อนหนึ่งผมกับพี่ทีเนี่ยเปิดร้านโชห่วยอยู่ข้างกันเลยแข่งกันอยู่
อ่า อ่า
สมมติผมเป็นเซเว่นพี่ทีเป็นแฟมิลี่มาสมมติมีคนละสาขานะ
ครับ อืม
ผมเนี่ยได้กำไรร้อยหนึ่งกูปันผลไปเลยเอาเข้าเอาเข้ากระเป๋าก็เอาเงินไปใช้ครับทุกคนได้กำไรแล้วเอาไปใช้เลยกับพี่ทีบอกเฮ้ยกำไรร้อยหนึ่งอ่ะผมเอาเข้ากระเป๋าแค่ห้าสิบบาทเจ็ดสิบบาทพออีกสามสิบบาทอ่ะผมจะเอาไปแต่งร้านให้มันสวยขึ้นเอาไปทำโปรโมชั่นดึงดูดลูกค้า
อ่า อ่า เออ ใช่
อันนี้คุณอยากลงทุนกับใครมากกว่า
ใช่
คือแค่นี้มันก็ก็ชัดละ
ซึ่งถ้าเบื้องหลังความจริงที่หว่าก็คือผมไม่จำเป็นต้องใช้สามสิบบาทเนี่ยเอาไปแต่งร้านเลยนะแต่แค่บอกนักลงทุนไปแบบนั้นแล้วผมก็ถือเงินสดสามสิบบาทนั้นไว้เฉยๆนั่นแปลว่าอะไร ถ้าผมมาบอกน้องนกนะว่าน้องนกครับอย่าปันผลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะปันผลแค่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พอบริษัทจะมีเงินสดอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์จากเงินปันผลนะอยู่ในบริษัทนั่นแปลว่าอะไรบริษัทมีเงินเยอะขึ้นมูลค่าบริษัทขึ้นอยู่แล้ว
อืม อืม อ๋อ
ถูกไหมครับ ตัวนักลงทุนรู้สึกว่าเอ้ย
เออเออ
บริษัทเนี่ยคงจะคิดขยายเนอะเจ้าของเนี่ยเหลือเงินไว้เจริญเติบโตไว้สำหรับลงทุนแต่จริงๆน้องนบรู้เองไม่จำเป็น
เออ
แล้ววันหนึ่งน้องนบก็บริษัทก็เติบโตผมรู้สึกก็ happy ไงลงทุนแล้วบริษัทเติบโต
อ่า
เงินก็เนี่ยจากสามสิบบาทมันทบไปสามปีกว่ามันกลายเป็นร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ่า
น้องนบบอกโอ้โหเพิ่มว่าปีนี้บริษัทโตดีมากเลยครับกำไรสะสมเยอะ
อ่า
น้องนบจะประกาศจ่ายเงินปันผลพิเศษ
โอ้รอกว่าเดิมอีก
ใช่ไหมอยู่ๆโอ้โหนะคุณดีใจผมเคยได้เฮ้ยโอ้โหสมมติเคยได้อ่าสามบาทปีนี้ได้เจ็ดบาท
เออ โหหล่อหล่อกว่าเดิมเลย
ต่อให้ปันผลครั้งนี้ก็เหอะโหคุณนพนี่บริหารจัดการดีเยี่ยมถามว่าต่างจากเมื่อกี้ไหมไม่ต่างเลย
ไม่ต่างเลย
เมื่อกี้จ่ายปันผล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เนี่ยจ่ายเจ็ดสิบ
เออ แต่หล่อกว่าเยอะ
ใช่ครับหนึ่งนักลงทุนเชื่อมั่นและที่สองคือเงินสดที่อยู่ในบริษัทหลายๆปีมันทำให้มูลค่าบริษัทเพิ่มมากขึ้น
ครับ อ่าแล้วบริษัทมีเงินสดเยอะก็ดูมั่นคงขึ้นด้วย
ใช่นั่นแปลว่าราคาหุ้นจะขึ้นนะ
อ่า อ่าโอเคพอมันเป็นอย่างนี้เสร็จบริษัทมันดูโอ้บริษัทมันดูดีราคาหุ้นขึ้นเราที่ถือหุ้นบริษัทอยู่ก็มีเวลมีความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นด้วย
ใช่แล้วครับ
อ่าเออนี่ไอเดียดี
อ่าอันนี้มันมันบางทีมันเป็นแค่เรื่องมุมมองอะไรบางอย่างซึ่งคนทำธุรกิจไม่รู้แล้วกันเพราะว่าผมเนี่ยนะก็โชคดีครับตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าตรงนี้มันมีค่าคือผมเจอกับพี่ๆผู้บริหารบริษัทเนี่ยครับก็เฮ้ยมาคุยกับพี่เฮ้ยน้องทีมีมุมบางมุมเนี่ย
เออเออ
ที่ผู้บริหารไม่รู้ ผมก็งงกันอ้าวพี่เก่งจะตายครับบอกพี่ทำธุรกิจพี่ไม่ใช่นักลงทุนแต่นี่คือมุมมองของนักลงทุนทำให้ผมได้มีโอกาสได้งานหรือเป็นที่ปรึกษาบริษัทหลายๆที่ครับต้องบอก
เออ ถ้าอย่างนั้นพี่ทีพอมีตัวอย่างไหมครับว่าสมมติบริษัทเนี่ยสองบริษัทตั้งมาใกล้ๆกันพร้อมๆกันเนี่ยบริษัทเนี้ยมีการวางแผนการเงินที่ดีกว่ามันไปได้ไกลกว่ายังไงบ้างครับ
อ่าโอเคครับเอาง่ายๆถ้าสมมติว่าเป็นบริษัทที่จดทะเบียนแล้วกันจะเราจะรู้สึกว่าเออมันจะตีมูลค่าได้ง่ายๆนะถ้าน้องนกบอกว่าน้องนกเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทจดทะเบียนนะครับบริษัทน้องนกเนี่ย
ครับ
ไม่กู้เลยสักบาทนึง
อืม
น้องนกเนี่ยมีหนี้ที่เป็นหนี้การค้าหนี้ที่ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยไม่ได้กู้ธนาคารเอ่ยไม่ได้กู้ไม่ได้ออกหุ้นกู้แล้ว ถามว่าน้องนกรู้สึกว่าบริษัทเนี่ยปลอดภัยไหมครับ
บริษัทนี้ไม่มีหนี้
อ่ามีเงินสด
ก็ไม่ ไม่เป็นหนี้ก็ดีสิ
ใช่รู้สึกไม่เป็นหนี้ก็ดีถูกไหมครับแต่ถามว่าถ้านักการเงินมองหรือว่านักลงทุนมองอ่ะจะมองน้องนกว่าเฮ้ยน้องนกมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
อ่า อ่า
น้องนกมีความเสี่ยงบางอย่างหรือเปล่าที่รับความเสี่ยงไม่ได้เลยน้องนกเลยไม่กล้าที่จะกู้น้องนกมีเขาเรียกว่า liability หรือภาระผูกพันที่มีอยู่ในอนาคตหรือเปล่า
ก็เลยไม่กล้ากู้
อ่าใช่ครับเพราะน้องนกเห็นความเสี่ยงน้องนก ถือเงินทั้งหมดน้องนกรู้กระบวนการทั้งหมดแต่ผมในฐานะนักลงทุนผมไม่ได้มีข้อมูลเท่าน้องนกนะ
อ่า โอเค
อันนี้คือคือสมมติฐานแรกถ้าผมจะมองบริษัทน้องนกสาเหตุที่สองถามว่าทำไมเฮ้ย ผมมองเห็นแล้วว่าตามหลักทางด้านการเงินนะครับถ้าน้องนก ไปกู้ธนาคารน้องนกออกหุ้นกู้น้องนกเนี่ยจะสามารถใช้ค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยในการลด เป็นเหมือนกับจ่ายเป็นค่าใช้จ่ายทั่วไปของบริษัทได้นั่นแปลว่าถ้าสมมติน้องนกบอกว่าน้องนกเนี่ยกู้มาทำธุรกิจที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะแล้วอัตราภาษีเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่าอัตราภาษีหรือต้นทุนในการกู้ที่นกกู้จริงหลังหักภาษีแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คูณด้วย ศูนย์จุดเจ็ด น้องนกสามารถเอาอัตราดอกเบี้ยเนี่ยไปหักเป็นค่าใช้จ่ายได้นั่นแปลว่าต้นทุนในการเงินจริงๆเนี่ยมันจะต่ำกว่า
อ๋อก็อ่ะถ้าอย่างเมื่อกี้เจ็ดคูณศูนย์จุดเจ็ดก็เหลือประมาณสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์
สี่จุดเก้าใช่ครับ
อ๋อเพราะว่าเราเอาไปหักเป็นค่าใช้จ่ายได้
อ่า
โอเค
อันนี้ในมุมมองที่สองถูกไหมครับถ้าในมุมมองที่สามนะผมร่วมหุ้นกับน้องนกถูกไหมสมมติผมลงทุนกับน้องนกไปแล้วเนี่ยนั่นคือเงินผมส่วนหนึ่งอ่าถ้าน้องนกบอกว่าเฮ้ยเงินลงทุนน้องนกเนี่ย
อืม อืม
ห้าร้อยล้าน
ครับ
น้องนกได้กำไรปีละห้าสิบล้าน
โอเค
นั่นคือน้องนกได้กำไรปีละสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีถูกไหม
อ่า
หลักการถ้าบอกบอกว่าเฮ้ยน้องนกน้องนกลงทุนแค่สองร้อยห้าสิบพอ
โอเค
แล้วน้องนกเนี่ยกู้อีกสองร้อยห้าสิบ
ครับ
แล้วน้องนกได้กำไรสมมตินะได้ห้าสิบล้านเหมือนเดิม กำไรน้องนกคือยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
อืมเพราะว่าลงทุนไปแค่สองร้อยห้าสิบ
จาก ใช่
โอเคกำไรยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทีนี้ที่เหลือมันก็อาจจะเป็นดอกเบี้ยซึ่งเมื่อกี้คุยกันเหลือสี่เปอร์เซ็นต์กว่า
ใช่ เออ
ก็ถ้างั้นก็แสดงว่าจริงๆอย่างสองร้อยห้าสิบล้านมันก็ดูจะน่าลงทุนกว่าเพราะมันได้ผลตอบแทนมากกว่า
อืม
และที่สำคัญคือมันลงทุนน้อยกว่าตั้งครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับพี่ทีพอจะมีตัวอย่างไหมครับว่าสมมติเนี่ยเราพูดว่ามีสองบริษัท
ใช่แล้วครับ
ใกล้ๆกันใกล้เคียงกัน
ครับ
บริษัทเนี้ยก็คือสักแต่ทำธุรกิจนะใช้คำนี้นะอีกบริษัทหนึ่งรู้จักใช้เครื่องมือทางการเงินนะมันไปได้ไกลกว่าแค่ไหนฮะ
อ่า โอ้งั้นผม นึกถึงฮ่องกงแลนด์ขึ้นมาเลยครับน้องนบ
ฮ่องกงแลนด์เหรอฮะ
อ่าเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงเป็นธุรกิจเกี่ยวกับทำอสังหาริมทรัพย์เอาง่ายๆถ้าน้องนบ
อืม
มีเงินสักหนึ่งพันล้านบาท
ครับ
น้องนบบอกว่าเออน้องนบเนี่ยอยากจะทำ ธุรกิจออฟฟิศให้เช่าสร้างตึกขึ้นมาทำเลดีๆสักตึกหนึ่งต้องใช้เงินทั้งหมด
อืม
สองพัน ล้านบาทน้องนบก็ไปกู้ธนาคารมาอีก หนึ่งพัน ล้านกลายเป็น สองพัน ล้านแล้วน้องนบสร้างตึกขึ้นมาตึกหนึ่ง ได้ค่าเช่าเนี่ยเดือนละยี่สิบล้าน
อืม
ฟังดูดีก็น่าจะโอเคแล้วถูกไหมครับ
ก็โอเคถ้าพันล้านได้ค่าเช่าเดือนละห้าสิบเท่าไหร่นะ
อ่ะยี่สิบล้าน
ยี่สิบล้านก็ห้าสิบเดือนคืนทุน
อ่า
โอเคก็สี่ปี
ครับ
คืนทุนครับ
ฟังดูดีมากก็น่า happy มากแต่ถามว่าแล้วน้องนบ รู้ว่ามันดีอยากจะสร้างแท่งที่สองแท่งที่สามจะทำอย่างไรน้องนบกู้ธนาคารไปแล้วพันล้าน
สร้างไม่ได้แล้ว
เออตึกก็ไปวางแล้วถูกไหมครับ
เออรอสี่ปีคืนทุน
โอ้โห
แล้วค่อยไปกู้ใหม่
ใช่ปัญหาคือสี่ปีตรงนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกด้วยซ้ำถูกไหม
อ่าเมื่อกี้ที่คำนวณห้าสิบเดือนคืนทุนอ่ะมันคือ คนเช่าเต็มตลอด <laughs> ใช่ไหมเออ
อ่า แล้วยังไม่มีค่ามาเทนต้องบอกอาจจะหักค่ามาเทนไปแล้วแต่ถามว่า
เออ
มันก็ยังช้าแล้วโลกความเป็นจริงอ่ะโหสี่ปีคืนทุนน่าจะลำบากส่วนใหญ่จะสิบ
ครับ อืม
ธุรกิจส่วนใหญ่สิบปีก็ถือว่าเร็วมากแล้วนะ
ครับ
งั้นผมบอกอย่างนี้ถ้าผมเป็นนักการเงินเก่งผมบอกน้องนบ ทำไมคุณเนี่ยไม่เอาตึกของคุณอ่ะขายเข้ากองทุนอสังหาริมทรัพย์หรือกองลีดก็ได้
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรน้องนบไม่ได้ขายตึกไม่ได้ขายที่ดินนะ น้องนบกำลังขายธุรกิจ
ขายธุรกิจที่อยู่ในตึกนั้นคือไอ้ตึกที่ดินเนี่ยมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมเจ้าของเหมือนเดิมแต่เราขายธุรกิจที่ครอบตึกนี้อยู่
ใช่ ใช่ ถูกต้องแล้วครับ
โอเคสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาผมขายเนี่ยผมอาจจะเอาธุรกิจของนบเนี่ยไปขายห้าพันล้านก็ได้หมื่นล้านก็ได้
จากตึกพันล้านอะนะ
อ่าจากเป็นสองพันล้านเงินของนบจริงๆอ่ะพันล้านถามว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรเอาง่ายๆถ้าผมบอกผมเป็นนักการเงินคนหนึ่งมาเสนอขายผลิตภัณฑ์การเงินน้องนบน้องนบครับตอนนี้ผมมีกองหลีดกองหนึ่งนะ
อ่าตึกสองพันล้าน อืม
สามารถจ่ายปันผลให้น้องนบได้เนี่ยปีละสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นไม่พอเนี่ยมี
โอเค
occupancy rate หรือว่าอัตราการเช่าเนี่ยสูงมากๆสามปีย้อนหลังเนี่ยเต็มอยู่ทำเลดีด้วยน้องนบรู้สึก happy ไหม
ก็น่าลงทุนครับน่าลงทุน
อ่าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเหมือนกับโอ้โหสูงกว่าราคาตลาดอีกผลตอบแทนสูง
อ่าเล่นหุ้นทั่วไปได้เจ็ดเปอร์เซ็นต์อันนี้สิบเปอร์เซ็นต์น่าสนใจ
แต่ถามว่า ใช่ น้องนบแคร์ไหมว่าไอ้มูลค่าตึกอะจะกี่พันล้านกี่กี่หมื่นล้าน
เออก็ไม่แคร์
ถูกไหมเพราะเราซื้อธุรกิจน้องนบซื้อธุรกิจจากผมน้องนบไม่ได้ซื้อตึก
อ่า อ่า
เราถึงเห็นไงบางทีเนี่ยสตาร์ทอัพบอกมีอะไรไม่มีอะไรมีโปรแกรมอย่างเดียวโปรแกรมมันไม่ใช่ตึกไง แต่มันมีคนใช้มันคือมูลค่าของธุรกิจ
อ่า อ๋อมูลค่าธุรกิจ
นะคนละเรื่องเลยนะ
โอเค
แปลว่าถ้าน้องนบขายเข้ากอง REIT หรือขายเข้ากองทุนอสังหาริมทรัพย์น้องนบยังมีความเป็นเจ้าของส่วนหนึ่งอาจจะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้
ก็ยังเป็นเจ้าของธุรกิจนี้อยู่
ใช่
และที่สำคัญคือตึกที่ดินยังเหมือนเดิม
ใช่
อ๋อ
น้องนบก็ได้ค่าบริหารด้วยซ้ำก็ตั้งคนอื่นมาน้องนบก็บริหารเหมือนเดิม
อ่า เออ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 
ได้เงินปันผลได้ค่าบริหารแล้วพอน้องนบขายให้คนอื่นไปปุ๊บ
ครับ
น้องนบจะได้เงินก้อนใหม่เข้ามา น้องนบเอาเงินก้อนใหม่บอกจะมีโปรเจกต์ ไปขอธนาคารกู้เอาตึกใหม่กู้สร้างตึกแท่งที่สองได้หรือยังครับ
อ่าได้ละ
แท่งที่สาม
พอสร้างเสร็จทำแบบเดิมอีกได้แท่ง่สามแท่งสี่
ใช ใช่
อ่า
นี่แหละคือบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงที่ชื่อว่าฮ่องกงแลนด์เนี่ยถึงเติบโตอย่างรวดเร็วจากทุนจดทะเบียนไม่กี่พันล้านกลายเป็นหลายหมื่นล้านน่าจะแตะแสนล้านแล้วครับถ้าผมไม่ได้ตามมาหลาย้ปีแล้วอย่างรวดเร็ว
ครับ โอ คือคือคือผมมองอย่างนี้ครับเพื่อนๆมันเป็นเหมือนการเขาเรียกว่าอะไร shortcut ดีไหมมันเป็นเหมือนเครื่องมือทางการเงินอะ
ใช่
มันเป็นอะไรที่มันเป็นตัวคูณนะผมมองว่าเป็นตัวคูณไม่ใช่เป็นตัวบวกนะครับเป็นตัวคูณ
ใช่ครับ ใช่
คือถ้าสมมติอาจจะจินตนาการง่ายๆอย่างเมื่อกี้เคสฮ่องกงแลนด์เคสในไทยอ่ะอาจจะพูดถึงธุรกิจครอบครัวธุรกิจกงสีที่เป็นหอพัก
ครับ อืม
พอเป็นหอพักเนี่ยสมมติผมบอกว่าเออสมมติครอบครัวนี้มีเงิน ยี่สิบล้าน
อ่า
สร้างหอพักสร้างเสร็จมันก็จะจบแค่นั้นเลยนะฮะ
อ่าใช่เสือนอนกิน
เราก็อาจจะเป็นใช่เป็นเสือจริงๆเขาบอกว่าธุรกิจหอพักเป็นเสือร้องไห้
<laughs> ตอนนี้ <laughs> เมื่อก่อน
เออ เออเมื่อก่อนเป็นเสือนอนกินตอนนี้เป็นเสือร้องไห้ทีนี้ พอเป็นเจ้าของตึกก็จะเป็นได้แค่เจ้าของตึกเดียวก็ตังค์หมดแล้วหรือถ้าใครมีเยอะหน่อยมีร้อยล้านสร้างตึกละยี่สิบล้านก็สร้างได้ห้าตึกมันก็จะนอนกินอยู่แค่นั้นถูกไหมแต่ละเดือนก็มาภาวนาให้คนจ่ายเงินนะทุกเดือนนะอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ อ่า ใช่ อ่า
อ่าแต่ถ้าสมมุติเป็นรูปแบบของ กอง REIT หรือว่าอุปกรณ์เครื่องมือทางการเงินแบบเมื่อกี้สมมติผมมีเงินน้อยกว่าครอบครัวนั้นเยอะเลยแต่ผมก็สร้างเป็นสิบตึกยี่สิบตึกได้
ใช่ ใช่แล้วครับ
โดยที่ผมก็ยังได้กำไรแล้วก็มีบริหารต่อได้
อ่า
อ๋อนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีครับ
ต้องบอกนิดนึงครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ต้องมีองค์ประกอบอะไรอีกหลายอย่างนะราคาที่ดินควรต้องขึ้นการเช่าก็ต้องมีอัตราการเช่า ตึกเนี่ยที่สูงและเท่านั้นไม่พอครับก็ต้องมีธุรกิจใหญ่ขนาดหนึ่งเพื่อที่จะได้ใช้เครื่องมือทางการเงินเนี่ยได้ครบมากยิ่งขึ้น
อืมอืมอืม
แต่พูดพูดเนี่ยบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์บ้านเรามี business model แบบนี้ไหมก็มีแต่จำนวนไม่เยอะ
เดี๋ยวจริงๆอยากจะมีอีกคำถามหนึ่งที่จริงๆอ่ะอยากถามพี่ทีแต่เดี๋ยวอาจจะยกยอดไปถามในครั้งหน้า
ครับ
นะครับนั่นก็คือคือคุณเคยเห็นไหมว่าธุรกิจบางธุรกิจเนี่ยมันมีการซื้อกิจการ
อ่า
มันมีการขายกิจการให้นายทุนรายใหญ่หรือธุรกิจเนี่ยได้รับเงินลงทุนแล้วก็ขยายต่อเป็นร้อยล้านพันล้าน
อืม ครับ
คำถามที่น่าสนใจนะครับทำไมทุกบริษัทไม่ได้รับเงินลงทุน
อืม
อ่าคิดดูสิคือหลายคนอาจจะคิดว่าเรื่องของการลงทุนในบริษัทจะมีแต่สตาร์ทอัพหรือเปล่านะเหมือนอย่างเรื่องหนังเรื่องแอปบอลใครได้ดูไหมฮะพี่ทีได้ดูไหมครับ
อ่า อ่าได้ดูครับได้ดู
เจอผมไหมฮะ
อ่าไม่เจอขอโทษนะครับ
อะไรวะ
รู้สึกผิดรู้สึกผิดเลย
จะอยู่ใน end credit นะครับก็ลองไปหาดูได้ อย่างนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่ามีคนทำแอปสองคนแอปหน้าตาเหมือนกันเป๊ะ
ครับ
นักลงทุนเนี่ยบอกว่าผมมีเงินก้อนเดียวผมใช้คนที่ดีกว่าเท่านั้น
อืม
อ่าแต่ชีวิตจริงอ่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องแอปพลิเคชันเดี๋ยวคนจะว่าไกลตัว ร้านอาหารเห็นไหม Minor Group ซื้อบอนชอน
อ่า
ถูกไหมสิงห์ซื้ออะไรฮะซานตาเฟ่
อ่า
คำถามคือร้านสเต็กมีเป็นพันๆร้อยๆร้านค้าทั่วประเทศทำไมซานตาเฟ่เป็นร้านเดียวที่ถูกซื้อ
อ่า
คำถามคือถ้าเริ่มธุรกิจมาสองอันทำยังไงให้ตัวเองเซ็กซี่มากพอสำหรับนักลงทุนสำหรับคนที่อยากมาซื้อกิจการจริงๆคำถามนี้ผมว่าดี
อืม โอ้น่าสนใจครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะยกยอดไปถามพี่ทีครั้งหน้าเพราะวันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะดังนั้นตอนนี้อย่าลืมฝากติดตามนะครับช่องพี่ทีด้วยคุยการเงินกับทีนะครับใส่ไว้ใน
ยินดีมากๆครับ
description กับคอมเมนต์นะครับ top comment ข้างล่างก็ฝากไปติดตามพี่ทีกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ติดตามนะครับช่อง NopPongsatorn ไว้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับแล้วก็ฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคุณด้วยนะครับเพื่อนๆคุณที่อาจจะกำลังอยากทำธุรกิจหรือกำลังขยายกิจการของตัวเองเนี่ยเขาจะได้มีไอเดียแล้วก็แรงบันดาลใจดีๆแบบนี้เอาไปปรับประยุกต์ใช้กับธุรกิจของตัวเองกันและใครอยากให้ผมเล่าเรื่องไหนให้ฟังอยากให้ไปสัมภาษณ์พี่ทีเรื่องอะไรอีกนะฮะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลากพี่ทีมาสัมภาษณ์บ่อยๆนะครับต้องรบกวนพี่ทีด้วยนะแล้วก็วันนี้ผมกับพี่ทีไปแล้วสวัสดีครับ
โอ้ยินดีมากๆเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ทีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก subscribe ติดตามกันด้วยนะครับตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันแล้วก็ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้ผมไปแล้วอย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ